ปิดน้ำใส่เรียบร้อย นี่เปิดน้ำใส่ให้ปลามันเล่นน้ำ นี่มันขึ้นไปนี่นี่มองนี่แล้ว สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ทุกคนครับ เดี๋ยวมาถ่ายน้ำปลาครับผม เปลี่ยนน้ำปลาดุก ที่แรกว่าเอาไว้หดของนะครับ มันหดบ่ทันไหม มันเน่าอ่ะ <laughs> น้ำมันแบบ มันบ่ไหวแล้วอะ ปลามันบ่ไหว
น้ำมันเริ่มแห้งแห้งนะ
ฮะ
มันน้ำมันเริ่มแห้งแห้งนะ
แม่นแล้วก็น้ำมันน้อยนะ น้ำมันน้อย แล้วก็มันก็พักมันก็หด แต่ละน้อยนะบ่ได้เอาไปปั๊มหด ตักหดเอา เลยต้องเปิดน้ำออกก่อนครับผม ความสะอาดบ่อกันจักหน่อย
อันนี้ก็เดือนกับจักมื้อ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
มื้อวันที่ 4
ที่ 4 28 29 30 31 1 2 3 4 เดือนกับอาทิตย์หนึ่ง ปลาเฮาได้เดือนกับอาทิตย์หนึ่งละ
เดี๋ยวเราจะเอาน้ำออกให้หมดเลยครับ เอาเห็นตัวปลาแล้วเดี๋ยวสิเบิ่งว่าใหญ่ส่ำใดแล้ว โอ้ อันนั้น
เนี่ย
ไอเศษ ไออิหยังนะ แมงงอด แมงงอ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะเอาไปหดของกัน เอาหดดอกไม้ ดอกไม้บ่ได้ปะ มันได้แล้วนี่ มะพร้าว ปลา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  ถือสักหน่อยหนึ่ง ทำความสะอาดมันสักหน่อยหนึ่ง เราเน้นความสะอาด
เคี้ยวเคี้ยวนะ
เขียว
ขอบอเนี่ย
โอ้โห ออกลูกออกหลานเต็มเลยอันเดียว
โอ้มันเยอะขนาดนั้นแล้วนะ
ใช่
โอ้ส่วนหลายผักตบมันสิเน่าเพราะว่ากิ่งมันจังสิ ต้องหักกิ่งตัวนี้ถิ่ม ตัวที่มันขาด
นี่ครับผม ตอนนี้ก็น้ำใกล้สิหมดแล้วครับ
ตัวปลา
นี่ปลา ก็ประมาณนี้ครับ มันมีตัวใหญ่ตัวน้อยไหม นั่น ตัวใหญ่ก็สิรุ่นนี้แหละ ก็มีใหญ่กว่านี้แน่ ตัวสองตัวเลยมั้ง เพราะว่าเอามาแถลงมันใหญ่กว่าหมู่ ตัวหลอดๆก็น่าสิกินเหยื่อบ่ทันเขาครับ ปลาเดือนกับจักมื้อนะ เดือนกับห้ามื้อ
เดือนอาทิตย์หนึ่งต้องผุนลาย
นี่ฟังนี่หลาย นี่ ก็ไล่เลี่ยกันครับตัวน้อยก็น้อยบ่กว่ากันปานใดสิมีตัวน้อยกว่าหมู่อยู่ตัวหนึ่งสองตัวนี่แหละ อะไรมันที่มันลอยแวบๆอยู่ นี่ปลากดปลากดก็ยังอยู่เด้ ตัวน้อยๆกดแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เห็นบ่
ซ้ำปลากระแยงหน่อยอะ
นู่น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 ปรากฏปรากฏ
ซ้ำปลากระแยงแล้วนี่ตัวใหญ่นี่
นู่นนู่นตัวใหญ่เห็นบ่เออ
นี่ตัวใหญ่ ตัวนี้พอกินแล้วนี่
<laughs>
นั่นนี่ว่าอยู่ลงไปยังมันสูนขา เปิดน้ำใส่เรียบร้อย นี่เปิดน้ำใส่ให้ปลามันเล่นน้ำ นี่มันขึ้นไปนี่โมอยู่หลัง แม่งครับต่อ
คือกุ้งเดินขบวนบ่อันนี้ก็เป็นปลาเดินขบวน นั่นแหละ
คือว่าสูน้ำแล้วปรึ๊ดเยอะออก อยู่มวนไปแหละ ดูดิตัวใหญ่
อืม มัน